สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะ พี่ขาใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะทางร้านจะส่งไปรษณีย์ให้นะคะ พี่จัดส่งด่วนทุกรายการนะคะ มาจากพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่จ๋าองค์แรกจะเป็นพระบูชาขนาดเล็กหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขานะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพไปนะคะ พี่ขานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าด้านหลังจะเขียนว่าวัดโกสิตารามนะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะวัดขนาดให้ดูนะคะ พี่ขาหน้ากว้างนะคะ พี่หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะคะ พี่ขาส่วนความสูงจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วครึ่งจะพี่จ๋านะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขนาดตั้งบนโต๊ะบูชาองค์เล็กนะคะ พี่ขาหรือจะตั้งหน้ารถแล้วแต่คุณลูกค้าศรัทธานะคะ พี่ขานะคะ ตั้งหน้ารถก็ได้บนโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ พี่ขาหรือว่าบนหิ้งพระก็ได้นะคะ พี่ขารายการนี้หนูขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ พี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใต้ฐานอีกครั้งนะคะ พี่ขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่นะคะ ส่วนตัวเองแม่ค้าเหมามาได้เป็นแบบนี้นะคะ พี่นะคะ องค์นี้900 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเขาบอกว่าเป็นกุมารหลวงพ่อเตนะคะ พี่นะคะ อันนี้ก็เหมาบ้านมาได้เหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าจะมีผ้าสีผูกอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ พี่นะคะถลอกอะไรอย่างนี้จ้ะพี่ขาส่วนใต้ฐานจะมีตะกรุดแล้วจะมีผ้านะคะ พี่นะคะ แล้วกลมๆด้านในนี่หนูไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะกุมารพ่อเต๋ตัวนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะ พี่ขาแจ้งคุณลูกค้าก่อนนะคะ อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ พี่เพราะว่าเป็นพระเหมาบ้านมาได้นะคะ พี่นะคะ หน้ากว้างนะคะ พี่หน้ากว้างก็ไม่ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง หน้ากว้างประมาณ3 นิ้วครึ่งค่ะพี่3 นิ้วเกือบ4 นิ้วค่ะ ตีว่า4 นิ้วนะจ๊ะพี่ หน้ากว้าง4 นิ้วนะคะ พี่ส่วนความสูงจะอยู่ที่ประมาณ7 นิ้วจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ พี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่ค่ะรายการนี้700 บาทจ้ะให้ดูใต้ฐานอีกรอบนะคะ พี่ใต้ฐานก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สนใจยังไงนะคะ พี่ภาพไม่ชัดแม่ค้าไปเร็วหรือว่าภาพเบลอนะคะ คุณลูกค้า add ไลน์มาได้จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทร 0840659180 จ้ะกุมารคงทองหลวงพ่อเถนะคะ พี่ขารายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านิมนต์น้องได้นะคะ พี่น้องไม่ดื้อไม่ซนนะคะ พี่ขานะคะ700 บาทจ้ะพี่ตามสภาพนะคะ700 บาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นสังกระจายเนื้อผงหลวงพ่อกวยนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ อันนี้ก็เหมาบ้านมาได้เช่นกันนะคะ พี่นะคะ พี่เห็นใต้ฐานไหมใต้ฐานจะเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะ พี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่เป็นเนื้อผงนะคะ พี่นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะเป็นสังกระจายองค์ไหนองค์ใหญ่กับพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่900 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า จะส่งไปทางแค่50 บาทเองนะคะพี่นะคะหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วจ้ะพี่จ๋าส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ7 นิ้วเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะกว้าง5สูง7นะคะพี่ขานะคะเป็นพระเนื้อผงไอสังกระจายนะคะพี่ของหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ขาหลวงพ่อกลวยปลุกเสกนะคะพี่นะคะใต้ฐานก็จะมีเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาเป็นขุนแผนหลวงพ่อกลวยจะมีไก่อยู่ใต้ฐานหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขานะคะรายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่พร้อมโอน900 บาทปลายทางหนูคิด50 บาทนะคะพี่ขานะคะจะมีค่าจัดส่งปลายทางทุกองค์นะคะพี่จะปิด10 องค์ปลายทางหนูก็คิดแค่50 บาทจ้ะ ส่วนพร้อมโอนทางร้านจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ทางร้านจะส่งสินค้าด่วนให้ทุกรายการนะคะพี่สบายใจได้เลยนะคะพี่ขานะคะเป็นสังฆจายนะคะพี่ขาเป็นเนื้อผงนะคะพี่หลวงพ่อกลวยปลุกเสกนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนนี้จะมาดูพระเล็กๆกันต่อนะคะพี่นะคะ พระเล็กๆจ้ะพี่พระเล็กๆ เนี่ยจ้ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ชัดไหมจ๊ะชัดไหมส่วนพระเล็กนะคะพี่อันนี้เขาเรียกว่าลูกกอกแมวนะคะพี่นะคะจะมีแผ่นทองนะคะพี่ด้านในก็จะเป็นน้ำมันนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่เริ่มกรอบพลาสติกแถมห่วงให้หนึ่งห่วงจะพี่จ๋านะคะลูกกอกแมวนะคะพี่ขาตรงกล่องพลาสติกนี้จะมีอายันนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะลอยอยู่ในน้ำมันนะคะพี่ก็จะมีเศษแผ่นเนื้อทองนะคะพี่ริ้วไปริ้วมาลอยไปลอยมาจ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นช่องหมูป่าจ้ะพี่จ๋าช่องหมูป่านี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นขนๆเป็นหนามๆอย่างนี้นะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นซ่องหมูป่าจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่จ๋าในก้อนเดียวจะมีสมเด็จอยู่ประมาณ6 องค์นะคะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ แม่ค้าก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าสมเด็จอะไรนะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่เขย่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะคะพี่หนักๆหน่วงๆนะคะพี่ขานะคะเป็นสมเด็จก้อนนะคะพี่ขาในก้อนจะมี6 องค์ค่ะพี่ขารายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่พอเป็นพระหมอมาได้นะคะพี่อาจจะมีตำหนินะคะพี่แจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วนะคะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นสมเด็จจิตรลดาจะพี่จ๋าเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะด้านหน้าจะมีพญาครุฑ1ตัวจ้ะพี่จ๋าเปิดมาสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จะเห็นไหมสวยงามมากจ้ะพี่จ๋ากล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะพี่สมเด็จจิตรลดารายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เกาะๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นกล่องสมเด็จจิตรลดานะคะพี่สมเด็จจิตรลดาพร้อมกล่องเก่าๆสวยๆนะคะพี่นะคะ เหมามาได้แบบนี้นะคะพี่ขานะคะจะเป็นสีน้ำเงินสีน้ำตาลนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นพญาครุฑนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่นะคะหลวงเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่เห็นใต้โค้ดไหมนะคะ ใต้ฐานนะจะมีเอกลักษณ์หลวงปู่ทิมหรือว่านะคะต่อโค้ดปู่ทิมนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ากิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะนะคะเป็นกิ่งปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่เนื้อเก่าๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่พร้อมกรอบสวยงามอย่างนี้นะคะพี่ไม่ต้องไปซื้อกรอบนะคะพี่นะคะได้ไปสภาพนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงจะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่อยากขอโทษจ้ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพร้อมถุงซิปนะคะพี่เขียนว่าเจริญพรล่างนะคะพี่นะคะเจริญพรอยู่ข้างล่างนะคะพี่หนูเรียกว่าเจริญพรล่างจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะพร้อมถุงซิปเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่พร้อมถุงซิปเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาตามสภาพนะคะพี่นะคะรายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะภาพไม่ชัด add ไลน์นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่กดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขนะคะพี่ขานะคะความยาวของตะกรุดนะคะคุณลูกค้าความยาวของตะกรุดจะอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วจ้ะพี่จ๋านะคะจะถักเชือกซ้ายฝาค่ะพี่ขาตรงกลางจะเป็นหลวงปู่ศุขนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญปู่ศุขจ้ะพี่แล้วจะมีรอยจานนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ขานะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่จ๋าความยาวจะอยู่ที่ประมาณ4 นิ้วจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเชือกถักนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะพี่ขานะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะพี่600 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นมีดด้ามปากกาจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดด้ามไม้นะคะพี่หรือว่าเขาเรียกว่ามีดปากกานะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เป็นด้ามไม้นะคะพี่มีรอยจานเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะ เอาไว้แหนบกับเสื้อก็ได้นะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขานะคะเป็นมีดปากกาด้ามไม้นะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าจ๋าส่วนอันนี้จะพี่จ๋าหนูไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่กลมๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ อันนี้ไม่มีรอยจานนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทมีรูตรงกลางนะคะคุณลูกค้าเราสามารถใส่ เชือกไปได้นะคะ พี่แต่หนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะ พี่หรือหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋ารุ่น ลอยน้ำนะคะ พี่นะคะ เป็นเนื้อว่านนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดลอยน้ำค่ะพี่500 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปูเอี่ยมจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่แล้วก็เป็นเหรียญปูเอี่ยมนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่จ๋าเชือกถักนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะใช่เบี้ยแก้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ พี่ถ้าแม่ค้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้านะคะ รายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นเชือกถักเก่าๆนะคะ พี่ทรงคล้ายๆเบี้ยแก้นะคะ พี่จ๋านะคะ รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจันลอยปู่ทิมนะคะ พี่รายการนี้600 บาทจ้ะ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมนะคะ พี่เป็นเลื่อมกรอบพลาสติกนะคะ พี่ขานะคะเขาเรียกว่าจันลอยปู่ทิมนะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นพระปุหนังจะพี่จ๋านะคะ เป็นพระปูหนังนะคะ พี่ด้านหลังจะจับขอบแบบนี้นะคะ พี่นะคะจะปิดแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ส่วนสภาพด้านหน้าจะเป็นพระปูหนังเป็นพระกุนะคะ พี่รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่มาในกรอบพลาสติกนะคะ ด้านหลังก็จะมีผ้ามีอะไรหมากเต็มไปหมดจ้ะพี่จ๋านะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญปู่โต๊ะจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นล็อกเก็ตนะคะ พี่เป็นของหลวงปู่หมุนนะจ๊ะส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างที่เห็นค่ะพี่มีเหรียญมีผ้าหน้าปกมีตะกรุดมีผ้านะคะ พี่รายการนี้600 บาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าจ๋า สมเด็จจ้ะพี่จับขอบเก่านะคะ พี่ขารายการนี้600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่600 บาทจ้ะหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋า600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆนะคะ พี่นะคะตามสภาพนะคะ พี่ด้านหลังเขียนว่า243 2478จ้ะพี่จ๋านะคะ ที่ระลึกนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่500 บาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ พี่ขานะคะ เป็นพระเหมามาได้นะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แอดไลน์หาหนูจะพี่ 0840659180จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่500 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่ออีห่วงเชื่อมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ พี่นะคะ500 บาทจ้าเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะเป็นห่วงเชื่อมเช่นกันนะคะ คุณลูกค้านะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ขุนแผนปูทิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จ2องค์นะคะ พี่500 บาทจ้ะ จะเป็นสมเด็จ2องค์คู่อย่างนี้นะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่500 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ พระแต่ละองค์แต่ละ EP ราคาไม่เท่ากันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ทุกองค์นะคะพี่ทุกองค์ทุก EP หนูจะแจ้ง ราคาบอกไว้ทุกองค์ทุก EP นะคะพี่นะคะเป็นรูปหล่อพ่อทวดก้นลายเซ็นนะคะพี่นะคะรายการนี้นะจ๊ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานใต้ฐานนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะเพราะว่าองค์พระจะออกสีขาวๆนะคะพี่ขาขาวๆทองๆนะคะพี่แสงสะท้อนนิดนึงนะคะ500 บาทจ้ารูปหล่อหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ หายากนะคะพี่นานๆจะเจอนะคะพี่รีบโทรรีบมา รีบโทรรีบเช่าบูชานะคะพี่นะคะเป็นหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวนะคะพี่500 บาทจ้ะหลวงปู่สุขคู่จ้ะพี่จ๋ารายการนี้จับขอบนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงปู่สุขจ้ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่จ๋า500 บาทจ้าเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นลายธงชาตินะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่นะคะรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋าเนื้อจะออกทองทองหน่อยๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่500 บาทจ้ะอันจะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรนะคะพี่นะคะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่ด้านหลังมียันนะคะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาชีโบพิมพ์กบจากคุณลูกค้านะคะ500 บาทนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่500 บาทจ้ะเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้จับขอบนะคะพี่700 บาทจ้ะ จับขอบมาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเชือกถักจ้ะพี่จ๋าลงรักทองด้านหน้าหน่อยๆนะคะพี่นะคะทั้งหน้าทั้งหลังก็ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระเก่านะคะพี่ปิดตาเชือกถักสภาพนี้นะคะพี่ขา700 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเหมือนกันนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่500 บาทจ้ะเต่าจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะใต้ฐานจะมียันนะคะพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอน จะส่งสินค้าให้ฟรีค่ะพี่ขานะคะเป็นเต่าค่ะพี่ขาปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ซุ้มกอจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่เป็นซุ้มกอนะคะพี่500 บาทจ้ะหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะวัดท่าซุงนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้จะเขียนว่าวัดไร่ขิงนะคะพี่ไม่ทราบนะคะพี่นะคะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่อาจจะมีรอยร้าวนิดนึงนะคะพี่ตรงเนี้ยค่ะพี่ได้มาแบบนี้นะคะพี่พอดีหมองมาได้นะคะพี่ก็ตามสภาพนะคะพี่ขายตามสภาพนะคะพี่500 บาทพอจ้ะพี่หลวงปู่สุขจ้ะพี่จากรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ 0840659180 นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาทางร้านจัดส่งไปรษณีย์จัดส่งด่วนให้ทุกรายการเลยนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาไม่ว่าองค์เล็กองค์ใหญ่นะคะพี่ส่วนพร้อมโอนหนูจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ